สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่จะมีอยู่ สาม คู่ สาม มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นรายการสเปนครับกิโรนาพบกับเรอัลบายาโดลิดครับณเวลาตีสามตรงครับคู่แรกครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับเอเปเรซิฟครับณเวลาตีสามตรงเช่นเดียวกันเลยครับคู่แรกครับเป็นเซตารีครับเวโรนาพบกับเอซีมิลานครับณเวลาตีสองสี่ห้าทีครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลรายการสเปนครับระหว่างกิโรนาพบกับเรอัลบายาโดลิดครับรายการสเปนเกมที่ สิบแปด เป็นการพบกันของกิโรนาเปิดลังเย้าแอสซาดีมอนเตเลบีรับกันมาเยือนของเรอัลบายาโดลิดครับโดยเจ้าถิ่นกิโรนาต้องการสามแต้มเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังจากฟอร์มตกไม่ชนะใครมาหกเกมติดครับส่วนทีมเยือนเรอัลบายาโดลิดครับเพิ่งจะปลดล็อกคว้าชนะหลังจากไม่ชนะใครมาหกเกมติดต่อกันครับพอเจอกันนะครับเกมล่าสุดครับเรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ครับในการจะมากิโรนาชนะสี่เกมเสมอสามเกมแพ้สามเกมกิโรนาเล่นในบ้านเนี่ยไม่เคยแพ้เลยครับชาติที่ทางฝั่งกิโรนาครับกุนซืออย่างมิเชลจะหมดสิทธิ์ใช้งานของวิกเตอร์ชินกันสคอฟโบยันมิคอฟสกี้ครับเป็นกองหน้าคู่ที่พากันบาดเจ็บอยู่แล้วก็รอเช็คความฟิตของยังเกลเอราล่าข่าวดีคือใช้ตัวของลาดิลาฟเคซี่ครับแนวรับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมในครั้งครับเขาว่าจะมาโหลดสามต่อห้าต่อหนึ่งต่อหนึ่งครับโดยมีกองลุกอย่างโอริโอโรเมโอดอนนี่ฟันเดอร์แบ็กมิเกลกวนเตเลสครับผมช่วยกันสร้างสรรค์เกมรุกให้กับหน้าเป้าต่ำอย่างอาเชลอัสเปริยาและก็หน้าเป้าตัวเก่งอย่างอานาลดันยูมาและสกอร์เกมวันนี้ครับสวัสดีทางฝั่งเรียวบายาโดลิดครับเดียโก้คอกกาครับได้คุมทีมเป็นเกมแรกความพร้อมในวันนี้เนี่ยคาดว่าจะขาดตัวของกิเก้เปเรสควนมี่ลาซาครับผมที่ยังติดโทษแบนหมดสิทธิ์ช่วยทีมครับจะเป็นใช้งานของเซลิมอามาล่าแล้วก็เคนเนดีที่ยังบาดเจ็บอยู่ครับข่าวดีคือใช้ตัวของเอล่าโคมเมสครับผมพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งครับคาดว่ามามาดูชิลาที่หายจากอาการบาดเจ็บมาในระบบสี่ต่อสอง สามต่อหนึ่งครับมีสามประสานเกมรุกอย่างมามาดูชิล่าอานูตูฮามีและก็ลาอูโรเมโรช่วยกันสร้างสรรค์เกมรุกให้กับหน้าเป้าอย่างมาโกสอันเดรที่พร้อมยิงประตูเกมในวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับกิโรนาเหลือยี่สิบครับมียี่สิบสองคะแนนเกมล่าสุดไปเยือนมายอร์กาแพ้หนึ่งประตูสองครับฟอร์สุดแพ้สามเกมต่อกันไม่ชนะใครมาหกเกมติดต่อกันอาการหนักเลยครับตอนนี้ในลีกแพ้สองเกมต่อกันแข่งมาสิบเจ็ดเกมชนะหกเกมเสมอสี่เกมแพ้เจ็ดเกมฟอร์มในลีกปีนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับเรียลบายาโดลิดครับในสิบเก้าลองบวยครับมีสองคะแนนเกมล่าสุดไปเยือนเปิดบ้านชนะทีมบวยอย่างบาเลนเซียหนึ่งประตูศูนย์ครับฟอร์มสุดเมื่อกลับมาชนะได้ก่อนนี้ก็ไม่ชนะมาหกเกมติดต่อกันโดยแพ้ไปถึงห้าเกมแข่งมาสิบเจ็ดเกมชนะสามเกมเสมอสามเกมแพ้สิบเอ็ดเกมเกมเยือนเนี่ยแพ้สามเกมติดต่อกันนะครับเจ็ดเกมล่าสุดชนะหนึ่งเกมแพ้ถึงหกเกมฟอร์ม เยือนก็แพ้รัวๆเลยครับเกมนี้ครับกิโรนาฟอร์มไม่ค่อยจะดีครับเกมนี้มีโอกาสเจอทีมรองบ๊วยเกมในบ้านเนี่ยจัดเกมรุกเต็มที่ทีมเยือนเรียลบายาโดลิดครับพอมีกำลังใจอยู่บ้างครับกลับมาชนะได้เกมนี้เนี่ยเน้นรองพอสมควรครับไม่เคยชนะมาก่อนทีนี้เน้นเกมรับเต็มที่เกมนี้ครับว่ากิโรนาเนี่ยน่าจะกลับมาชนะได้ในบ้านครับในบ้านเกมรุกยังยิงได้เยอะพอสมควรครับเกมนี้ครับว่าสกอร์ที่คาดครับสองต่อศูนย์ครับฟันธงครับกิโรนาชนะครับคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไบเยิร์นมิวนิกพบกับเอเปเรซิฟครับบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่สิบห้าเกมนี้เป็นการพบกันของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกที่มาที่หนึ่งจ่าฝูงเปิดบ้านรังเย้าอาริอันอารีนาครับและก็มือของเอเบเรซิฟที่มาที่สี่สถานการณ์ปัจจุบันคือเสือใต้ในลีกช่วงหลังสามนัดติดสะดุดไปสองนัดเกมผลงานดีอย่างต่อเนื่องต้นฤดูกาลทำให้ปัจจุบันแต้มนำอันดับที่สองมีสี่แต้มส่วนทางกับเอเบเรซิฟหลังจากแพ้ยาวช่วงหนึ่งครับก็สามารถกลับมาได้เก็บชัยชนะได้สองนัดติดมียี่สิบเจ็ดคะแนนเท่าอันดับที่สามแต่ลูกได้เสียน้อยกว่าครับผลงานเจอกันครับเกมล่าสุดนะครับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยเปิดบ้านชนะไปสองต่อหนึ่งครับในการจะมาไบเยิร์นมิวนิกชนะเกมเสมอสามเกมแพ้สองเกมไบเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าพอสมควรเลยครับท่านี้ฝั่งไบเยิร์นมิวนิกครับแวงซองคอมพานีครับยังขาดผู้เล่นหมดสิทธิ์ลงสนามหลายรายครับได้แก่ทาเร็กบูมัสซาซาบูอีกาลกอนฟอนโซเดวีแชงกราบีคิงริโกมันครับผมแล้วก็มานูเอลเออนอยเออร์ครับแล้วก็เฮนริเคนฮิโรกิโตโยชิปซานิชิตครับที่เลี้ยงหน้ากันบาดเจ็บอยู่ครับนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าปัญญาครับต้องรอเช็คความฟิตครับครับว่าจะหมดสิทธิ์สองสองสามตัวหนึ่งครับโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างไมเคิลริเช่จอห์นโมเชล่าลีลอยชาเน่ทำเกมอยู่กองหน้าตัวเป้าอย่างโทมัสมุลเลอร์ช่วยพักบอลและยิงประตูต่อไปครับส่วนนี้น้องฝั่งเอเบเรซิฟครับมาโกโรเซอร์ครับกุนซือชาวเยอรมันวัยสี่สิบแปดปีไม่สามารถใช้งานนักเตะถึงหกรายด้วยกันอย่างมาเอาดูเอามาดูไฮดาร่าโลอิสโอเพนดานิโคลัสไซวอสดาวิสลอมอัลชานอุราโอโกครับแล้วก็ซาเวอร์สลาเกอร์ครับสองรายนี้ใช้ความฟิตครับสามต่อสี่ต่อหนึ่งต่อสองครับโดยมีตัวรุกอย่างคริสตอฟบาลกาดเนอร์ทำส่วนกองหน้าตัวเป้าอย่างโลอิสโอเปนดาและก็เบนจามินเชสโกช่วยกันยิงประตูเกมนี้ครับฟอร์ส่วนการไปยังไม่ได้อันที่หนึ่งจากฝูงมีสามสามคะแนนครับเกมล่าสุดไปเยือนไม้ศูนย์ห้าแพ้หนึ่งบวกสองเพิ่งจะแพ้ในลีกเกมแรกเลยครับในหกเกมล่าสุดชนะสามเกมเสมอหนึ่งเกมแพ้สองเกมโดยพอฟอร์มทรงตัวครับแต่ในลีกยังโอเคอยู่ครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ในบ้านยังชนะติดต่อกันสี่เกมครับยังไม่แพ้กันเลยครับโหพอสมควรครับเอบาเซฟอันดับที่สี่มียี่สิบเจ็ดคะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาสองต่อหนึ่งครับล่าสุดในประเทศเนี่ยกลับมาชนะได้ครับชนะสามเกมต่อกันโดยก่อนนี้ก็ไม่ชนะมาสี่เกมติดต่อกันเกมเยือนยังพอไหวในลีกแพ้สองเกมติดครับแนวโน้มเกมนี้ครับไบเยิร์นมิวนิกในลีกแพ้มาเกมล่าสุดหวังกลับมาชนะเกมนี้ปัญหาคือกองหน้าบาดเจ็บเกมนี้เดินหน้าเกมเต็มที่ทีมเยือนเวเรเซฟครับเป๋ไปช่วงนึงครับกลับมาชนะเกมนี้เป็นรองพอสมควรครับเกมนี้เน้นเกมรับรองเกมส่งกลับเกมนี้ครับว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยกลับมาชนะได้อย่างแน่นอนครับสกอร์แรกครับไบเยิร์นมิวนิกชนะสามต่อหนึ่งครับฟันธงครับไบเยิร์นมิวนิกชนะครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซเรียอิตาลีครับระหว่างเวโรนาพบกับเอซีมิลานครับเซเกมที่สิบเจ็ดเกมการพบกันของเวโรนาเปิดรังเย้าของสตาดิโอมาคัสโตนิโอ เปเดโกรีครับรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานครับโดยเจ้าถิ่นเนี่ยเวโรน่ากำลังดิ้นรนหนีโซนท้ายตารางขณะที่เจ้าทีมเยือนอย่างเอซีมิลานต้องการสามแต้มเพื่อขยับขึ้นไปลุ้นพื้นที่ยุโรปครับเพราะจากการเกมล่าสุดนะครับเวโรน่าเปิดบ้านแพ้ไปหนึ่งต่อสามครับในการจะมาเวโรน่าแพ้เจ็ดเกมต่อกันสิบเอ็ดเกมล่าสุดเนี่ยไม่ชนะครับสู้ไม่ได้เลยครับถ้าในฝั่งเวโรน่าครับกุนซืออย่างเปาโลซาเนติครับจะหมดสิทธิ์งานของกองหลังอย่างมาร์ตินเฟรชกองหน้าฮวนมานูเอลครูชที่บาดเจ็บยังเจ็บเพิ่มมาเข้ามาเพิ่มเติมอย่างกองกลางอย่างอับดุลรามานฮารุยครับที่เจ็บล่าสุดเข้ามาข่าวดีคือแคสเปอร์แทงเซสครับผมผ่านความฟิตลงสนามครับทั้งหมดเขาจะหมดสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับโดยมีสองตัวรุกอย่างโทมัสชูลอฟแคสเปอร์แทงเซนช่วยกันสร้างสรรค์เกมรุกให้หน้าเป้าตัวเก่งอย่างอามินชาและลาสกอร์เกนวันนี้ครับสวัสดีนะฝ่ายซิมิลานครับกุนซืออย่างเปาฟอนเซกาครับหมดใจงานของกองหลังอย่างอเล็กซานโดฟอร์เรซี่กองกลางอย่างอิสมาเอลเบนาเช่รูเบนออฟตาชิคริสเตียนบูริชิตกองหน้าอย่างลูกาโยวิชที่บาดเจ็บยังมีเพิ่มเข้ามาอีกรายอย่างกองหน้าโนอาโอคาฟอร์ครับที่บาดเจ็บจากเกมล่าสุดเพิ่มเข้ามาอีกรายทั้งหมดเขาจะหมดสี่ต่อสอง สามต่อหนึ่งครับโดยมีสามสารเกมรุกอย่างชเมลอุชูเวเช่อับาโลโมราตาลาฟาเอลเลอาช่วยกันสร้างสรรค์เกมหน้าเป้าเกมรุกอย่างทอมมี่โอบราฮัมครับและสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์โซนกับเวโรนาเดี๋ยวที่สิบเจ็ดครับมีสิบห้าคะแนนเกมล่าสุดไปเยือนปามาชนะสามต่อสองครับฟอร์โซนกลับมาชนะได้หลังจากกรณีก็แพ้สี่เกมต่อกันสิบเกมล่าสุดเนี่ยชนะสามเกมแพ้เจ็ดเกมฟอร์มไม่ค่อยจะไหวครับเสี่ยงตกชั้นสูงมากเกมในบ้านเนี่ยแข่งไปแปดเกมชนะสามเกมแพ้ห้าเกมยังไม่เคยเสมอเลยฤดูกาลนี้เลยครับแข่งมาสิบหกเกมชนะห้าเกมแพ้สิบเอ็ดเกมเอซีมิลานที่แปดมียี่สิบสามคะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเจนัวศูนย์ศูนย์ครับฟอร์สุดห้าเกมล่าสุดชนะได้แค่หนึ่งเกมโดยเสมอสามเกมแพ้หนึ่งเกมฟอร์มในลีกช่วงหลังออกเสมอเยอะครับเกมเยือนดิ้นรนไม่ค่อยจะดีครับเกมแข่งมาเจ็ดเกมเนี่ยชนะสองเกมเสมอสองเกมแพ้สามเกมฟอร์มตอนนี้ในลีกยังไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วเกมนี้ครับเวโรน่ากลับมาชนะได้เจองานช้างอีกเกมครับเกมนี้เดินหน้าเปิดมาแพ้ตลอดเกมนี้บ้านเน้นเกมรับรอเกมสวนกลับเท่านั้นครับทีมเอซีมิลานครับต้องการชนะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาเดินหน้าเกมเพิ่มที่เกมนี้ครับเอซีมิลานเนี่ยน่าจะบุกชนะได้แน่นอนครับสถิติการเจอกันมาชนะตลอดครับสกอร์ที่ครับเอซีมิลานชนะสองต่อศูนย์ครับฟันธงครับเอซีมิลานชนะครับเว็บไซต์การวิเคราะห์บอลวันนี้ก็ขอฝากไว้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์บอลวันนี้ก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม